สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชม ทีนี้กานิกา ต้องทำงานยุ่งมากๆ นี่คือ หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้น้ำ ภาษาอังกฤษคิดว่านะเขาเรียกอัสปาร่า หรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ย แล้วกานิกาก็ อันนี้ที่บ้านนะสวนครัวที่บ้าน มันมีรากอยู่มันไม่ตายไงมันอยู่ข้างล่างหน้าหนาวอะรากมันอยู่ข้างล่างอะเหมือนต้นไอเนี่ย สะระแหน่เนี่ย ขึ้นพึบนู้นขึ้นเต็มบ้านหมดต้องถางทิ้งอะ เพราะว่าต้องปลูกอย่างอื่น เนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้งดงามมากสะระแหน่กานิกาชอบทานมากทานทีเยอะ ทานกับไอเนี่ยพวกลาบเลิบทำกับแกล้มเนาะ อย่างเงี้ยไม่ต้องซื้อถ้าซื้ออย่างเงี้ย3ต้นเนี่ย 3-4 ต้นอ่ะ30-60 บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะแต่กานิกาไม่ได้ขี้เหนียวพูดถึง พวกเนี้ย ที่สวนมีเยอะมากมันขึ้นโดยธรรมชาติเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่านกกานะมันคาบแบบเมล็ดมาแล้วมันหล่นมันก็ขึ้นแล้วกานิกาก็เลยเอามาลงที่บ้านก็เลยขึ้นเต็มเข้าไปอีก พอมันแห้งเนี่ยเมล็ดมันก็ ร่วงโรยอยู่เนี่ยมันแห้งแบบเนี้ยแต่กันเนี่ย เหมือนฟางแห้งอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวกานิกาก็ต้องรีบมาตัดมันเอาไปผัดมั่งหรือไม่ก็เอาไปต้มจิ้มกับมายองเนส เนี่ย พวกนี้กันไม่ได้ค่อยได้ซื้อหรอก เนี่ยไม่มีเวลาถางหญ้าให้เขา เนี่ยดูต้นเขา เห็นไหม ที่สวนก็มีเยอะแต่อันนี้มันปลอดสาร แล้วกานิกาก็มาเก็บ แต่ไปทำงานนี่แหละแต่บ้านกับที่ทำงานมันไม่ไกลกันที่สวนอะ ลืมของแวะมาเอาก็เลยถ่ายสักหน่อยนึง ไม่มีอะไรทำเห็นไหม แล้วกานิกาก็ปลูก พวก มะเขือไว้เดี๋ยวเดือนหน้าขึ้นภาพปลูกมะเขือมะระ เนี่ยไม่มีเวลาถางหญ้า ต้นไม้นี่มันก็ขึ้นออกดอกเองธรรมชาติไม่มีวันตาย นี่แหละกานิกาก็มาเลาะเลาะเลาะไม่อยากเหยียบสาระแหน่สงสารมัน เดี๋ยวไปอ้อมนี่ก่อน นี่แหละคือตรงบ้านที่กานิกาอยู่เป็นบ้านเช่า มุมนี้ก็เป็นไอเนี่ยหน่อไม้น้ำ เห็นมันงอกขึ้นมาเนี่ย เห็นปะ กานิกาชอบมาก เป็นคนชอบแบบสังเกต ชีวิตการเติบโตของเขา เนี่ย เดี๋ยวต้องถางสะระแหน่ทิ้งเนี่ยก็หน่อไม้น้ำ เนี่ยที่เห็นเนี่ย ที่มันมีว่างก็อยากจะทำเฮาส์แต่ไม่มีเวลาดูแล กานิกาเคยไปทำงานที่สวนหน่อไม้น้ำอ่ะเขาจะปลูกเป็นเฮาส์พวกนี้ต้องอยู่ในเฮาส์ ต้องตัดกี่เซนตัดมันมีก้านแข็งก้านไม่แข็ง อันนี้ก็ปลูกต้นหอมเอาไว้เนี่ย แปลงนั่นก็เพาะพวกผักไทยเอาไว้ก้ามัน เนี่ยลงไว้หมดนะแต่ไม่มีเวลา ลงไว้หมดละค่ะพวกมะเขืออะไรเงี้ยตามร้านอ่ะเดี๋ยวมะระกานิกาไม่ชอบอะไรชอบมะระอย่างเดียวชอบทานมะระ อันนี้ก็สับปะรด ไปก่อนนะคะโม้มาก นี่แหละชีวิตวันๆหนึ่งของกานิกา เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานก่อนทำงานเสร็จแล้วไม่ใช่อะไรนะต้องไปไอ้นี่อีก ทายาเสร็จอีกพรุ่งนี้เสร็จเรียบร้อยทุกสวน แล้วก็กานิกาก็จะไปทำไอ้นี่ ขับรถตัดหญ้า ชอบอัสปาร่ามากเลยเดี๋ยวมันก็โผล่โผล่โผล่กินไม่ทันนะว่างั้นเถอะที่สวนเก็บอีก นี่ เนี่ยมีความสุขแบบเนี้ย เนี่ย สะระแหน่เนี่ยมันขึ้นมันไม่มีวันตายสะระแหน่รากมันทนทานมากกินดีมากมีวิตามิน แล้วก็เดี๋ยวกานิกาก็ไปทำไอ้นี่ วันนี้กระซวกลาบ เดี๋ยว ต้องรีบตัดมันเนี่ยเดี๋ยวมันแก่ โอเคนะคะไม่มีอะไรโม้วันวันหนึ่งอยู่แค่นี้แหละชีวิตดีดีแต่ชีวิตมันตรงกันข้ามความจริง